ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะผมมันมาเป็นแคมเปญฉลอง 55 ล้านดาวน์โหลดชุดที่ 1 นะฮะมีชุดที่ 1 มาแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องมีชุดที่ 2 ตามมาใช่ไหมล่ะฮะแต่ว่าไอชุดที่ 2 ที่กำลังจะตามมาเนี่ยก็มีเป็นไปได้ 2 กรณีนะผมว่ามันอาจจะเป็นแบบมีภารกิจมาให้เล่นเก็บเพชรนะผมแล้วก็มี login bonus มาอีกหรือเปล่านะผมหรือไม่แน่ก็อีกกรณีนึงก็คือมีตัวละครมาให้สุ่มนะฮะแต่จริงๆก็มีอีกกรณีนึงนะผมก็คืออาจจะไม่มีชุดที่ 2 เลยก็ได้นะผมถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยมันจะเขียนชุดที่ 1 มาทำเพื่ออะไรนะผมโอเคครับทีนี้เรามาลองคาดเดาตัวละครที่จะมาดีกว่านะผมในกรณีที่ไอชุดที่2เนี่ยมันเป็นตัวละครจะมาให้สุ่มนะตัวละครประเภทแรกที่จะมีโอกาสสูงที่สุดเลยที่จะมาให้สุ่มเนี่ยน่าจะเป็นพวกตัวละคร EX อีกแล้วนะก็ไม่แน่ว่าชุดที่1เนี่ยมาเป็นหนวดดำชุดที่2อาจจะมาเป็นแชงครูดก็ได้นะผมส่วนตัวละครประเภทต่อมาที่มีโอกาสเลยเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่มี spoil หลุดมาแล้วนะผมจริงๆที่เป็นไปได้จริงเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่เกี่ยวกับหนวดดำหรือเปล่าฮะก็ดูจากวันเวลากิจกรรมที่จะหมดนะฮะดูนะฮะเลยวันที่ 24 เดือน 3 นะผมเสร็จสิ้นวันที่ 21 เดือน 4 นู่นเลยนะฮะก็อาจจะเป็นตัวละครที่เกี่ยวกับกลุ่มหนวดดำหรือเปล่านะผมที่หลุด spoil มาล่าสุดก็ที่เกี่ยวกับกลุ่มหนวดดำเนี่ยมีอยู่ตัวเดียวนะผมนั่นก็คือชิริวแห่งสายฝนนะแล้วก็ดูจากวันเวลาที่หมดแล้วเนี่ยมัน 21 เดือน 4 นู่นเลยผมน่าจะเป็นเวลาที่แบบตู้ legend รายเดือนเดือนหน้าใกล้หมดแล้วก็ได้นะผมก็ไม่แน่ว่าชิริวอาจจะมาเป็นตัวละครเดียวโดดๆเลยก็ได้นะผมมาเป็นฉลอง 55 ล้านดาวน์โหลดทั่วโลกชุดที่ 2 นะผมก็เป็นไปได้เหมือนกันนะแต่ก็ไม่แน่ใจว่าผมจะคาดการณ์ผิดหรือเปล่าผมเพราะว่ากิจกรรมนี้มันแบบยาวนานมากเลยเนี่ยแบบเป็นเดือนเลยนะผมแต่ก็ดีแล้วนะผมเพราะว่าดูจากการแจกเพชรแบบ login แล้วเนี่ยมันน่าจะมีอะไรแบบเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะผมก็ต้องรอติดตามกันนะฮะก็เตรียมเพชรให้พร้อมผมอย่าเพิ่งไปสุ่มตัวไหนเลยนะผมเพราะว่าอีกประมาณ 1 เดือนเนี่ยอาจจะมีตัวละครที่แบบโคตรเทพเข้าเกมมาก็ได้นะโอเคครับทั้งหมดนี้เป็นการคาดการณ์ของผมนะผมอาจจะมีถูกบ้างผิดบ้างก็ต้องขอโทษด้วยนะผมแล้วทุกคนเนี่ยคิดว่ายังไงกันบ้างผมคิดว่าตัวละครที่มาชุดที่2เนี่ยจะเป็นตัวอะไรนะผมจะมาเป็น EX ตัวเก่ามาให้สุ่มหรือว่าจะมาเป็นตัวใหม่เลยอย่างเช่นชิริวนะก็ถ้าใครมีความเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ